ทุกคนเคยเห็นดอกอะโวคาโดกันไหมครับ วันนี้จะพาไปดูดอกอะโวคาโดที่บานเต็มสวนกันครับ ดอกอะโวคาโดกำลังบานเต็มต้นกำลังรอให้ผึ้งหรือแมลงตัวจิ๋วมาช่วยผสมเกสรครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะมีผลออกมาให้ทานกันแล้วครับ นี่ครับเจ้าผึ้งตัวน้อยกำลังทำหน้าที่สำคัญ ช่วยผสมเกสรให้ดอกอะโวคาโดของเรา ธรรมชาตินี่เก่งจริงๆนะครับ ดอกเล็กๆแบบนี้หลายคนอาจไม่เคยเห็นชัดๆมาก่อนครับ แต่ทุกผลอะโวคาโดก็เริ่มต้นจากดอกพวกนี้แหละครับ ช่วงนี้แดดก็ดีมากครับ ต้นไม้ก็ได้รับแสงเต็มที่ เตรียมตัวเติบโตเป็นผลอะโวคาโดสวยๆต่อไป ถ้าอะโวคาโดออกผลเมื่อไหร่ Avocado's House พร้อมส่งความสดใหม่จากสวนให้ทุกคนถึงบ้านแน่นอนครับ